สวัสดีค่ะ มาพบกับ Urgent Message นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Message ที่ไพ่อยากจะสื่อบอกคุณนะคะ อาจจะเป็นในอีก 7 วันหรือ 14 วันข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตุ๊กสับไพ่ไว้แล้วบางส่วนเราค่อยๆมาเปิดกันนะคะว่า Urgent Message ที่พลังงานของไพ่อยากสื่อสารกับคุณนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้ Page of Wands ค่ะ ในเรื่องของการทำงานหรือการทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่ามีต้อง manage ให้ดีนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณ manage ไม่ดีแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ใน 7 วันหรือใน 10 วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นตรวจทานตรวจสอบให้ดี ใครที่กำลังจะเริ่มงานใหม่ลอง หัดเรียนรู้ หรือต้องทำความเข้าใจมากๆนะคะ ในงานใหม่ที่คุณจะทำ Justice ค่ะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง บางอย่างในที่นี้อาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณทั้งชอบและไม่ชอบนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถทดลองได้ ไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ ในอีก 7-10 วันข้างหน้า อาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเองมากนักนะคะ แต่ว่าคุณเองอาจจะต้องใช้ความพยายามส่วนตัวของตัวเองเป็นพิเศษในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าความรัก เพราะฉะนั้นต้องขยันแล้วก็อดทนนะคะ ต่อสิ่งรบเร้าที่เข้ามา ตุ๊กคิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาทำลายความพยายามของคุณได้หรอกค่ะ นอกจากความท้อแท้ของตัวคุณเอง ต่อมานะคะ ไพ่ขึ้น Four of Swords ค่ะ หากถ้าเราเป็นคนขี้เกียจ เราจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องมีความขยันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านะคะ เพื่อให้บรรลุความต้องการในสิ่งที่เราต้องการ ไม่มีอะไรค่ะที่มันไม่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ ตุ๊กขอไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายที่ Queen of Wands ค่ะ คุณจะสังเกตได้ว่าหากคุณมีความพยายามแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะสำเร็จได้ง่ายดายภายใน 7-10 วันหรือ 14 วันนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจแล้วนะ ว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ให้ชีวิตมันเป็นไปในทิศทางที่ดี ตอนนี้ดวงคุณเปิดแล้ว คุณสามารถที่จะเปิดรับพลังงานดีๆ หลายๆอย่าง เพื่อให้ตัวเองก้าวผ่านไป โดยมีพลังงานดีๆเหล่านั้นเป็นตัวหนุนนำนะคะ ให้คุณสามารถที่จะมี ความคิดดีๆ หรือมี energy ที่มันเป็น energy ดีๆ ในการทำสิ่ง ต่างๆ หรือการแก้ปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ นี่คือคำทำนายของคุณใน 7-14 วันข้างหน้าค่ะ